วันนี้จ้าวันนี้สิได้ ได้เวลาลาบแล้ววันนี้ ลาบเป็ด ท่านได้ขัวนั่นอยู่ ท่านได้ขัวนั่นเลย ยังบ่ขัวนั่นเลยนี่ ขัวใบบักกูดกับอันนั้น ใส่ผงนัวจ้ะ ผงนัวมักแซ่บก็ใส่หลายๆ
อืม อืม
กับพริกป่น เผ็ดๆจักหน่อยจ้ะ ข้าวคั่ว อืมเอาช้อนใหม่มาเนี่ยนะ นั่นบ่ทัพพีแหมบ่ถนัดว่ะ ผู้ใดพาเอาช้อนอันนี้ หั่นหอมแล้วบ่ หั่นหอมบ่
อืมอืมหอมปี
จ้ะมะนาวจ้ะ มะนาว
ตัวนี้
ก็บ่ได้ยากจ้ะก็ลาบคือบ้านเฮาเนี่ย บ้านเฮานี่แหละ หอมเปรย์ซะนั้นบ่ สะระแหน่
หอม
ก็สิใส่เลียดนำจ้ะใส่ใส่เลียดนำ ใส่เลียดไปด้วยค่ะ สาวเสลภูมิเฮ็ดเองจ้ะ ขั่วบักพริกอยู่ ขั่วพริกกับไอ้ขั่ว แล้วก็สินึ่งข้าวจ้ะ ตอนนี้เรากินแกล้มไปก่อน ซิมจัก มันเยิ้มเลยจ้ะเป็ด อย่างมันเลย บ่ทันได้เผ็ดปานใด ใส่เข้าไปอีกค่ะ อืมแต่แซ่บคักพี่น้อง ป้องไป เอาถาดแดงๆมาเนี่ยถาดแดงอยู่ไสบ่ คือเปิดไฟแห้งจ้ะ เอาถาดมาใส่ ถาดอยู่ไหน
ครับอยู่ไหน
พริก ลูกโดดก็มี แก้วสิแตก เอาถาดมาใส่เฮา แล้วจังว่าเลียดมาลงเหนียนบ่ อีกอีกถ้วยหนึ่ง
ยัง
มาพี่น้องเดี๋ยวตักไป จับกล่องเองพี่น้องมีผู้ใดจับให้ ไอ้อย่างจักหน่อย
พอบอก
เอามาใส่เลย
นั่งใส่เลย
ใส่ในนี่เลยใส่เลย พริกดิบเนาะ
เห็นปะ
อ่าอ่าใส่เลย ใส่ห้วยเลยห้วยเลยห้วยข้างหน้าเลยเออ เอาไว้เดี๋ยวห้วยลาบดิบเนาะอ่า เมนูอันนี้หนึ่งอย่างเสร็จแล้วก็มาวางตรงนี้ได้เลยค่ะ รอรับประทานอย่างเดียว เดี๋ยวจะทายลงอีกรอบนึงเอาเลียดมากบัดนี้ เทเลียดลงไปเลยค่ะ ลอยเลียดเลยค่ะทีเนี้ย ใส่บักนาวอีกบ่เอาจิ้มเอาเด้อ เอาบักนาวป่าใส่อีกรสเพราะว่าเลียดมันต้องใส่บักนาวอีก ใส่บักนาวไปเลย อันนี้เป็นเป็น เป็นเลียดน้ำจ้า แซ่บเป็นยัง พออีแม่ แซ่บกับไปบวชจ้า อ่ะมาเทใส่ใบมะกรูดด้วยใส่ อ่าเดี๋ยวจะมาเบิ่งคลิปกินนะจ๊ะเด้อ